มนต์เสียงสอน สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้นอส่งเสียงซอ มาเข้าคืน ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ น้องเนเน่น้องเนเน่เพชรลำเพลินสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือดังๆคู่แฝดเพชรลำเพลินเลยจ้า
อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนละเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดสีส่งตามลง อยากเดละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าละอยากเห็นหนุ่มตาโกลแววแต่เสียงไอซีซอปากลงแววแต่เสียงไอซีซอปากลงอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนคอยท่าเขาลงมนเดพีคนคอยท่าเขาลงมนเดพีนั่นไงมือนี้เขาซอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนมาจำยังยังมาเป็น น้ำซอยสาวไรบ้านก็คือกันนอพีสาวไรบ้านก็คือกันนอพีเพราะผู้สองสีเขาซอไอบ่ดังถึงหักตั้งใจแก้มเน้นนั่นแต่บ่เป็นไอ ซอย ปัจจัยละอ่อนอี อ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอีตั้งแต่ไลายหาวแท้พี่ ตั้งแต่ไลายหาวแท้พี่จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ๋ยน้องหลงมนเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอมาไว้ออดอ้อละสีซอแก่นอ เสียงซอละยำนอนยำนั่งเสียงซอละยำนอนยำนั่งมาเป็นบาทมายำไอ้บอสีต้องให้พี่สีส่งตามลมต้องให้พี่สีส่งตามลมหัวใจ ส่งต่อเสียง ส่งต่อ นอเสียงเสือ ขอบคุณรางวัล หน้าเวทีนะคะ เสียแรงที่น้องที่รอพอสิ้นวันของเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนราคาลวงนอนข้างหวังอยู่เฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา ผู้ทำน้อยวาสนา ผู้ทำน้อยวาสนา มันเสียผู้นั้นที่หักเขาข้างเดียว เดี๋ยวมึงหน้าของโตในเว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวง ตั้งแต่ผู้ชายที่กายจะอยู่ที่โต พอแล้วคือเป็นแนวใหม่ พอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากทำใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันว่าสมการต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันว่าเอาอย่ามาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วพี่เฉยผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเออ เที่ยวมองหน้าของโตในแหวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวง ตั้งแต่ผู้ชายได้จะอยู่ที่ พอแล้วคือเป็นแนวใหม่ พอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากทำใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันว่าสมการต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า คันว่าเอาสร้างมาขอมามันเสียแห้งตักท่ามันใต้ดินและฟ้าพอแล้วพี่เฉยผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเออ ขอบคุณค่ะ
สวดพี่น้องเข้าสวดสวด กับคู่แฝดคู่แรกของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องฝากน้องรายงานตัวกับพี่กับน้องในโลก
สวัสดีค่ะน้องนาโนเพชรลำเพลินค่ะ สวัสดีค่ะน้อง เนเน่เพชรลำเพลินค่ะ
น้องเนเนิร์ดน้องเนเน่เพชรลำเพลินนะคะ ฝากเด้อพี่น้องฝากเบิ่งแย่งดูแลฝากสนับสนุนลูกๆออดิชั่นมาทั้งนั้นพี่น้องมีแต่เด็กหน่อยเพราะท่านไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีประสบการณ์บนเวทีเลยนะคะปีปีนี้มาประจำอยู่หมอลำเพชรลำเพลินตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่คะลูก
สิบสี่ปีค่ะ
สาวกำลังเป็นตาหักเนาะพี่น้องเนาะอายุสิบสี่ขวบนะคะอยู่มสองนะคะพี่น้องฝากน้ำเนเด้อฝากพี่น้องเบิ่งแย่งดูแลน้องเนิร์ดเนิร์ดน้องเนเน่ด้วยนะจ๊ะ สำนีก่อนพี่น้องเฮาพบกับคอนเสิร์ตช่วงต่อไปเขาเรื่องล่ำเป็นเรื่องเป็นนิทานพี่น้องจวดจ้าฟาดบึ้มสละลา